โปรเก้าเดือนเก้าเฮียสุวิทย์จัดส่วนลดนะครับหนึ่งแสนบาทขับฟรีเก้าสิบวันลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบนะคูปองน้ำมันหนึ่งหมื่นพบกับโปรโมชั่นอันสุดยิ่งใหญ่ของเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์สุดีนะครับโปรเก้าเดือนเก้าเฮียสุวิทย์จัดส่วนลดนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับขับฟรีเก้าสิบวันนะคูปองน้ำมันหนึ่งหมื่นน้องลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบเริ่มต้นที่ยาริสรุ่น Backroom นะครับหรือจะเป็นยาริสห้าประตูรุ่นธรรมดานะครับหรือจะเป็นแจ๊ส จี เค รุ่น อาร์ เอส เซริโอนะครับซิตี้นะครับพร้อมสเกิร์ตรอบคันแม็กใหม่ยางใหม่นะครับแอตทานะมิตซูแอตทาแล้วก็ยาริสห้าประตูเครื่องพันสองทุกคันนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับตลอดสัญญานะครับฟรีทุกอย่างนะประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือจัดส่งฟรีทุกประเทศนะครับเก๋งของเรานะจะมีนะ
ทั่วประเทศ
Xpander Civic Panda Turbo นะครับนิสสันมาร์ชซิตี้พันแอคคอร์ดนะครับอันติสโฉมนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับวีออสนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับเซนต้านะครับผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทนะครับเอาเป็นว่านะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับเฮียสุวิทย์ทำโปรโมชั่นให้กับแฟนเพจนะครับเก้าเดือนเก้านะครับส่วนลด หนึ่งแสนขับฟรีเก้าสิบวันลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบแล้วก็คูปองน้ำมันหนึ่งหมื่นนะครับอยากได้แนวไหนทรงไหนมามีทุกรุ่นมีรถอยู่สามร้อยกว่าคันให้เลือกนะครับแล้วก็ที่นี่การันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจัดส่งฟรีทั่วประเทศชื่อว่าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี